ตัวเวทนา มันก็เป็นนามธรรมเหมือนกัน ไม่มีตัวมีตนสัญญาก็เป็นนามธรรมไม่มีตัวมีตนสังขารก็เป็นนามธรรมไม่มีตัวมีตนนั่น วิญญาณก็ไม่มีตัวมีตน จิตใจของพวกเราก็ไม่มีตัวมีตนเมื่อสรุปแล้วไม่พากันหลงอะไรที่นี่หลงลม หลงลมหลงตนนั่นหลงกูหลงมึง มึงกับกูเนี่ยพากันมาสร้างโลกขึ้น มึงคือใคร เออมึงก็คือผู้หญิง กูก็คือผู้ชาย มึงก็คือมึงก็คือผู้ชายกูก็คือผู้หญิง มึงก็คือสัตว์ตัวผู้ กูก็คือสัตว์ตัวเมียกูคือสัตว์ตัวเมียมึงก็คือสัตว์ตัวผู้สี่ตัวเนี่ยพากันมาสร้างโลกนี่ สร้างโลกใครละมา พากันมาสร้างโลกมีสัตว์สี่ตัวนี่สร้างขึ้นอยู่ในโลก เมื่อสร้างแล้วผลได้รับคืออะไรที่นี่ ได้ก้อนทุกข์มาได้ก้อนเจ็บก้อนปวดมาได้ก้อนโรคมา เมื่อเกิดโรคเกิดไปขึ้น บ่นเพ้อ กลัวก้อนสกลร่างกายมันจะแตกจะดับนี่ จริงๆแล้วห้ามมันไม่ได้ห้ามไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้แตกให้ดับก็ไม่ได้ มันไม่อยู่ใต้สนับบังคับของใครเพราะฉะนั้นเราเองเป็นผู้หลงมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายถ้าย้อนหลังเป็นอดีตแล้ว จิตใจแต่ละดวงนี่เกิดมาในชาติในโลกอันนี้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้ว นั่น